เฮ้ยมันตายไปเลย
เวลาอกหักนี่แบบเขาต้องทำยังไงอะครับ
เดินไปดูหนังก็ได้
ผมไม่มีใครไปดูหนังด้วยครับ
ไปคนเดียวก็ได้
ตอนเบลลี่ไม่รักเขาแล้วเขาก็ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไร ไม่มีเธอแล้วฉันจะอยู่ทำไม อยู่ไปก็ลกโลก
เป็นไรวะใครทิ้งมึงวะ
นาตาเลีย
ไม่เป็นไรเพื่อน คลิปนี้ครับผมเราต้องการความรักจากสังคมฮะเราจะมาทดสอบว่าถ้าเราร้องไห้ในที่สาธารณะจะมีใครมาปลอบพวกเราไหม
กูอยู่ไปกูอะไรไร้ความหมาย
เฮ้ยใจเย็นมึงอย่าเพิ่งเดินมึงไปถ่ายคลิปก่อน
ไอ้เหี้ย ไอ้ เฮ้ยเดี๋ยวกูตกน้ำจริงๆไอ้สัตว์เดี๋ยวกู
ทำไมเก๋ทำเงี้ย เก๋ทำกับเราอย่างงี้ไม่ได้นะเว้ยเก๋ไปอยู่กับไปได้ไงอะเก๋รักเราไม่หรอทำไมเก๋ไม่รักเราอะเก๋ไปรักคนอื่นทำไมอะ เก๋จะเลิกกับเราเหรอเราทำใจไม่ได้เหรอ เรารักเก๋มากนะเว้ยเราทุ่มเทให้เก๋ทุกอย่างอะ ทำไมเก๋เป็นเลือกไอ้ไปอะ
ต้องเสียใจน้อง
ครับ เขาบอกเลิกผมอะครับพี่ผมรักเขามากเลยอะทำไมเขาไม่รักผมอะ
เราคิดถึงแม่เรามากๆนะไม่ต้องไปคิดอะไรนะไม่ต้องไปคิดสั้นคิดอะไรนะ
ครับ
รู้ป่ะอายุเท่าไหร่เนี่ย
25ครับ
ทำบุญนะเข้าวัดก็ไปทำบุญ
ครับ
แบบนั่งสมาธินะหน้าตาก็ดีด้วย
เวลาอกหักต้องทำไงครับ
เข้าวัด ต้องเข้า
เข้าวัดครับ
มีอะไรไหมไม่มีอะไรเขายังมีอะไรไหมไม่มีอะไรเขายัง
ครับ
ไปมีอะไรกันยัง
ยังเลยครับ
ต้องไปร้องไห้ร้องไห้ทำไมอ่ะ อย่าไปคิดสั้นนะรู้ป่ะ
ไม่ครับ
อย่านะ
ครับ
เราต้องรักแม่เรามากๆรู้ป่ะเรารักแม่เอาแม่เพราะแม่เป็นคนคลอดเรา ครั้งแรกเราต้องรักแม่
ครับ
ไม่แขก
ไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ
ให้พัชนาเช็ดน้ำตา
หมดแล้วผมขอเพลงเศร้าๆเนี่ย
ได้พี่
ไม่ฟังเพลงนี้เลยไม่มีเขาอีกต่อไปแล้วอยากให้ลม เพลงมันเศร้ามากเลย ถ้าเนเน่จะเลิกกับเราเราขอ ให้มันตายไปเลย
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ
มันไม่ตาย ฉันมองตัวเธอ ผิดไป
ไม่เอา ทำไมแกทิ้งเราไปด้วยวะไหนสัญญาว่าเราจะรักกันตลอดไป โทษนะครับขอนั่งด้วย ทำไมแกต้องทิ้งเราไปด้วยวะ ขอบคุณมากครับ ผมโดนแฟนทิ้งอะครับ ผมรักเขามากเลยอะครับผมแต่เขาแบบ ทำไมเขาต้องทิ้งผมไปด้วย เคยอกหักไหมครับแล้วมันรู้สึกยังไงครับ ไม่เคย ตอนนี้ผมอกหักครั้งแรกครับผมแบบไม่รู้จะทำตัวยังไงครับ ผมไม่เคยรู้สึกอกหักมาก่อนอันนี้แบบครั้งแรกของผม
คนรักเรามากกว่าอีก พ่อแม่เยอะแยะ
อ๋อขอบคุณมากนะครับ
โทรหาแม่ไหมคะ
แม่ผมทำงานอยู่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดแม่ทำงานไงถ้าลูกเป็นอย่างนี้ไงแม่ก็ต้องรัก โทรหาแม่นะคะ
ผมจำเบอร์แม่ไม่ได้ครับผมจำเบอร์แม่ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรก็ได้ครับ
อย่าคิดสั้นนะคะ
ครับ เวลาอกหักนี่แบบเขาต้องทำยังไงอะครับ
พี่เดินไปดูหนังก็ได้
ผมไม่มีใครไปดูหนังด้วยครับ
ไปคนเดียวก็ได้
ผมไม่เคยดูหนังคนเดียวอะ
คนในลงเต็มคนในลงเต็ม
มันไม่เหมือนกันนะมันคนเดียวอะครับ ช่วยเอาน้ำฆ่าผมได้ไหมครับช่วยเอาน้ำฆ่าผมได้ไหมครับ
ไม่เอา
เอาน้ำราดหน้าผมได้ไหมครับ
ปิดเลยไม่เอาอย่าทำอย่างนี้ค่ะเอาไปทิ้งเลย ไปแล้วนะคะอย่าทำอย่างนี้นะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ไปก่อนนะคะ
ครับ ไม่อยากอยู่แล้วอะ ช่วยเอาน้ำฆ่าผมได้ไหมครับ
ไม่เอา ไปแล้วนะคะอย่าทำอย่างนี้นะคะ
โอ้ยแสบตาร้องไห้เยอะโอ้ยแสบตาร้องไห้เยอะ แสบตาเฉยไม่มีอะไรหรอก
ตอนเบลลี่ไม่รักเขาแล้วเขาก็ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรอ่ะ แม่ครับ เอ้า เอกมันไม่เข้าเฟรมอ่ะไปไหนมันวะ เอ้าไอ้เอก มึงไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกันน่ะ มาเล่นดิตามมาเล่นแล้วมันไม่เล่นเฉยด้วย เฮ้ยมันเป็นอะไรของมันวะ มึงเป็นอะไรเนี่ย ไม่มีใครรักกูอ่ะกูเบื่อตอมใจก็ เป็นการแสดงแท้ๆมึงมายิงหนังกระติกเงี้ยมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกมึงกูมีอะไรมาแนะนำให้มึงเป็นแอปเกมมาใหม่ของเมืองไทยเกมออนไลน์เล่นง่ายได้จริงไม่โกง Bird Hunter เกมยิงนกยิงง่ายๆก็ได้เงินถ้าใครอยากเล่นก็ไป add ไลน์ @L289 ปะถ่ายคลิปต่ออ่ะ แล้วถ้าเธอไม่รักฉันแล้วฉันจะฆ่าตัวตาย
Run.
ไม่ ลืม ไม่ลืมไม่เลือนเหมือนเดือนคู่ฟ้า
แฟนไม่รักแล้ว แฟนบ
กรักผมแล้วครับ
มึงดูสภาพมึงดิเป็นโอ้โห จะบอกว่าเฮ้ยมีคนมาช่วยด้วยว่ะก้อง
บางคนเขาก็ช่วยบางคนคิดว่าเป็นเรื่องจริงเว้ยอกหักก็ต้องฆ่าตัวตาย
ขอบคุณคนที่มาช่วยด้วยครับ
เวลาอกหักอย่าไปคิดสั้นอะไรอย่างงี้
รักตัวเองครับอย่าไปฆ่าตัวตายไม่ว่าใครจะทิ้งเราเราก็รักตัวเองมีพ่อมีแม่คอยรักอยู่ชอบก็กดไลค์ครับกดแชร์ติดตามให้ถึง2 ล้าน sub ครับผมภายในปีนี้ไปไลค์ก้อง ไม่เป็นไรเพื่อน
กูจะตาย
เดี๋ยวช่วยไปโย
ไม่มึง
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวพาไปส่งโรงพยาบาล
กูจะเป็นไรเพราะมึงนี่แหละ
<laughs>